อันอีกสั้นหนึ่ง ใครมีบ่หรือบ่มีอันนี้คือแบบแท้
นี่ช่วงเบาแท้น้อง
อ้า
เอ้ามีแต่กล้อง
ว เรือนพี่น้อง
มีแต่บ้านเรียกกันเนาะ
เคยเขาเท่านึง
เคยเขาจะหนึ่งคนว่า
แต่ซองทะเลเนาะ
รุ่นไหนได้โทรศัพท์
พาน้องแก้วมาซื้อโทรศัพท์
วีโว
วีโว
วีโวสี่สาม
อืมดีใจแทนน้อง
เอาใจเจ้า
ใจน้องมาเรื่องถามเอื้อยเนาะเอื้อยกันมากเบิ่งเอื้อย
เด้เนาะ ใช่น้องน้องเลือกแล้วบ่นะน้องมักแบบไรสีเขียว
สีเขียว
ให้เบิ่งสีเขียวนะว่าสีดำ
บ่
ใคร ใครจะเป็นผู้โชคดี
ข่อยได้ผู้โชคดีข่อยถืออยู่เลย
น้องมักสีเขียวเบิ่งใจน้องมา
มามามาหาโทรศัพท์ข่อยรู้สึก
น้อยถ้ามักสีดำคือเอาสีดำน้องคือมักสีดำให้น้องว่าสีดำ
สีดำ
สีดำได้น้องว่ามักสีดำ
สีดำบ่
น้องมักสีดำ ในใจน้องมักสีดำน้องว่าสีแสดงว่าน้องมักสีดำ
ในใจดิ
เออ
ในใจ
ในใจ
ว่าเรื่องใครกันเนี่ย
<laughs>
มาได้เนาะ
โอเคบ่น้องล่ะ
น้องแก้วมักสีหยังจ้ะ
สีดำ
สีดำ
งามบ่กล่องงามอยู่บ่
เป็นอะไร แต่ว่างาม
อย่าไปเยี่ยมข่อยแล้วข่อยมันไล่
โอ้กล้องงามได้
เจ้าแล้วกล่องมันงามอยู่แล้วค่ะไปเยี่ยมคนไล่
มันจริงๆแบบหนึ่งในกล่องแบบหนึ่งเนาะ
นี่
ในกล่องงามในกล่องไหน
คนละคนเหรอ
อันสวัสดิ์ผ่านแล้วโอเคเพราะว่าสวัสดิ์คนกีฬาอยู่แล้ว
มันจะโอเคในกล่อง
ให้น้องลองดิ้นเบิ่งดูหะ
ชั่วโมงนี่
โอเคว่ะล่ะ
การชั่วโมงตกแต่งนี่ก็ได้
เรียนเป็นอยู่บ่วันนี้เรียนเป็นอยู่บ่วันนี้เนาะ
นั่นอยู่เนาะ ตกแต่งแล้วก็ได้ต้องได้จ่ายขึ้นเลย โอเคอยู่ละโอเคอันนี้ก็ได้ที่ตกแต่งก่อน
<laughs>
ครั้งครั้งแรกวันนี้เนาะ
ฮะ
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นก็บอกบ่ถึงน้อง
ใจแห้งอยู่บ่นี่
แต่โอเคไปคุณสาม บ่หาแต่ว่าน้องตื่นเต้นนะคุณมากๆกันยังว่าจะตื่นเต้นว่าบ่ตื่นนะ ว่าทางน้องเต้นอยู่
มีโทรศัพท์
อยู่ในตู้นี่
ก็สิได้เปิดคลิปที่ตลาดมื้อนี้แหละ
โดย
ที่ก็ไปเปิดอยู่เพื่อน อยู่ตรงไร่ตรงหน้าหั่นล่ะแต่มื้อนี้ก็
เด็กกำลังมาเปิดครั้งแรกบ่เนี่ยในเมือง
แม่นบ่ดีใจจะเป็นจะขึ้นขึ้นหน้าบูดแท้
แม่น
น่าน่าเป็นนี่บ่กำลังคิดเป็นอย่างว่าตื่นเต้นหลายอย่างเนาะ
หรือว่าดีใจต้อง
มันมันเป็นสเต็ปของน้องไป
แบบแบบ อ๋อแบบคือเฮาบ่ดีใจเฮายิงแขวเนาะถ้าเราดีใจหน้าบูด
ฮึ
คือกัน
พอได้แล้วฮึพอได้แล้วครบแขวเลยจ้ะ
ไปคบคบไม่ใช่ไหม
ก็คือเราได้
เออ
ไม่เลิกเครียดน้องล่ะ
สัมภาษณ์หรือว่าถามน้องเป็นครั้งแรก
เดือกเคสเนาะเดือกเคสล่ะนี่
เออน้องหลาเป็นก็ได้ลงทะเบียนกันบ้าง
เคยได้โทรศัพท์แบบนี้
อืม
ไปเลือกของเลือกเคส
ไอ้ลงทะเบียนเดือนถือยังมาลงทะเบียนเนาะ น้องหลาบ่ได้เอาสมโนมาบ่ ลืมหมดสมโนน้องมาเลย
ใครมีบัตรประชาชนยืมไหม
ประชาชนบ่แต่วาสนาจะมีหรือบ่เนาะ เบิ่งก่อนเด้อ
เอาทำสวัสดิ์นะ
บัตรประชาชนได้หรอ
ลืมบอกน้องว่ามีอะไรเนาะ
ถ้าไปยังออกมาเขาก็ลืมว่า
แม่แม่
ลืมคิดสวดแล้วว่าเราต้องลงทะเบียนซิมเนาะ
ได้บอสวัสดิ์ เบิ่งก่อน กำบ่ได้ก็ของข่อยก็ได้จะเอา
อืม
เอาขโมยเนี่ยเขามีน่ะ
เออให้ง่ายเขานึกว่าเนาะเออ
เอา
หั้นน่าเนาะ
ชาวบ้านสิย่างไปเอาเนาะเอาไอ้เสิร์ชจับกล้องเลยจ้ะ
เอาจักมีหรือบ่ยังบ่ฮู้ว่ามีกระเป๋าเอาขโมยแล้ว
บ่ยาก
<laughs>
เอาดอกกระเพราเงินเสียเห็นแล้ววะ อะไรเนี่ยโอ้ยเนาะ ขัดบ่มีขัดบ่มีบัตรอันประชาชนนี่เป็นคน ลง
เถื่อนบ่ คนเถื่อน
คนเถื่อนแบบผู้ข่อยจะสำได้ของคนมีไห่อัน
เออ
พวกประจำยังงออกตัวเนาะ
เอาใจเกินร้อยเด้
แสดงก็คือไปประจำเลยเนาะ
ซีมาละเก้า
แม่น
เอาละเก้า
ซิม
แล้วก็ว่าล่ะ
บ่ล่ะเอาละเก้าบ่
หลักเก้า
เก้ายังควรใช้ง่าย
ไอ้เฉินใจซื้อให้ข่อยตัวนั้นน่ะ
เลือกเลือกเลยเลือกเลย
<laughs> จ่ายเองบ่
แต่ว่าไอ้เฉินสิจ่ายห้าซื้อตามไปทางไหนเพิ่นวะเพิ่นสิซื้อค่าหนึ่งแถวนี้
เลือกเลยว่ะมาเสิร์ฟมาก็ได้ว่ะ
โฟนสิบสี่ป่ะ
ให้มาเสิร์ฟ
สี่แม่ไม่ได้อยู่
เฮ็ดให้เลือกเองแล้วก็มาเสิร์ฟอย่างนี้บัดนี้ ได้แล้วแต่สิได้บัดนี้
ไปห้องน้ำบ่
ไปห้องน้ำมาเด้อวันเดียวนะ
ว่าสาวน้อยอยากเข้ากล้องเนี่ยเจ้า
อ่าสบายดีลูกสบายด
อุ้ย หาข่อยลีงทุนจำได้เจ้าข่อยแล้วถอดถอดหมวกอีกนิดนึงนะ
ลูกไผน้อนี่เนาะคนมาซื้อโทรศัพท์เป็นอยากเข้ากล้อง
แต่เขาไทยมาอะไร เขาไทย
หลังจากซื้อโทรศัพท์แล้วก็ไปซื้อกุ้งต่อเนาะน้องล่ะ ซื้อกุ้งแล้วก็ไปกินหมูกระทะต่อบัดนี้เออเป็นได้ไรความรู้สึก
ไปใส่ต่อกันนะ กินหมูกระทะ
แม่น
ไปห้านไหนดิมื้อนี้ น้องหล่ะเคยไปบ่ ครั้งแรกในชีวิตที่กินหมูกระทะนี่กะ สาวหลาน้อยอ่ะจำจิ้มให้น้องย่างให้น้องเลยเด้อ
เออ
น้องย่างน้องย่างบ่เป็น
<laughs> จังไผสิย่างให้ไผได้สวัสดเลย <laughs> เจ้าเลือกเป็นสีดำบ่ มักอยู่บ่
ก็ก็เป็นสีดำบ่
สีดำมัน
อืม
ทุกอย่าง
ทางร้านเพิ่นก็กำลังเฮ็ดให้อยู่เนาะ
สี่นาที
กำลังลงทะเบียนซิม
ทำเงินให้เพิ่นเนี่ยเด้อ ตามไป
เพราะว่าทางแกเพิ่นก็มีหลายอย่าง
จ่ายเงินให้เราเลยเด้อ
อ่า
จ่ายเงินก่อนเด้อบัดนี้
จ่ายเงินให้สาวหลา
บ่ได้เนาะ ดินกันสิบ่ได้อะนะแต่ทางนอกเพิ่นก็บ่ได้เอาทางลง
แม่นซื้อวันน่ะเนาะตั้งแต่น่ะมันลงครัวมาเพราะว่าเพิ่นลงทะเบียนนี่น้องล่ะ แต่ก่อนน่ะบ่ลงเดี๋ยวนี้เพิ่นต้องลงถ้าบ่ลงเนี่ยเป็นซิมเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ทางนอกก็เคยหลินโทรศัพท์อยู่บ่
ว่า
ทางนอกทางนอกบอกแม่เป็นเรียบร้อยแต่ลึก
ทางร้านเพิ่นก็กำลัง กำลังลงทะเบียนให้
แมวว่านี่พาไป เด้อเพิ่นว่าเราเป็นห่วงลูกสาว
ทะเบียนซิม ว้าหันมาทางนี้สนุก
ไปเที่ยวข้างนอก
<laughs> วิดุยอยู่อันนี้
ไปหาหนุ่มไทย
อ ไม่ได้ทายน้ำหมูแบตเบิด
โอ้แต่อีตนแท้นี่บ่บ่ได้ชาร์จบ่เช้านี่นะ
มื้อนี้นะ ฮะ
เช้านี้บ่ได้ชาร์จบ่
สากแล้วสากแล้วก็ลิ้นอี
อืม
ลิ้นแล้วเพิ่นได้มาหาสาวโสดเนาะแบตเฮาก็ต้องเบิด
เออเออเออเจ้าก็มาซื้อโทรศัพท์บ่
ฮะ
มาซื้อโทรศัพท์บ่เจ้ากะ
พาสาวโสดมา
เออคืออยู่ไกลสาวโสดแท้ซะ
<laughs> ถอดเธอ อ่าหลายคนพอเกรงใจ
โอ้ย
ก็คือสาวโสดอัน
พูดเนาะ
เลือโทรศัพท์เป็นปึกอยู่เนาะ
เซ็นไปก่อนเซ็นไปก่อน
สาวโสด
เป็นอะไรได้เนาะมาซื้อครับว่ายิ้มบ่แย่
ซื้อห้านยังในสนุก
อ่านไอตวน
ยิ้มบ่ออกบ่
ตวน
อืม
หรือว่า
โมบาย ตัวสาขาตัวเฮาพาน้องมันฟันมาซื้ออยู่ถึง
อยู่ เออห้านเดียวกันเนาะ
สาขาสองอีกสาขาหนึ่งแม่น
อยู่เซโนเนาะ
ก็เลยแนะนำให้มาซื้ออยู่นี่แม่น
ห้านของเพิ่นก็อยู่เซโนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
บ่เคยกินจักเทื่อ
คันว่าไผอยากมาซื้อโทรศัพท์เนาะ
แสดงว่ามื้อนี้ต้องเรียนก่อนแล้วมื้อ
มีแต่หน่วยงามๆเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ราคาก็ตามงบเนาะ
หน่วย หน่วยคือของข้อยใช้นั่นนะกล้องงามๆซะละหน่อยราคาก็พอพังละ
เป็นแล้วมือแบบมันนั่น
เออ
สองล้านปลาย
สองล้านปลาย
เออนี่มาเบิ่งแม่
ใช่ค่ะ เบิ่งก่อน เผื่อมี เอฟ ซี หลายๆท่านอยากซื้อเนาะ พามาเบิ่ง เอออันนี้
กล้องงามค่อยลองแล้วกี้นี่แม่น
รุ่นนี้บ่ของเจ้านะ
รุ่นรุ่นอยู่แต่ก็ต่างต่างแบบชื่อมัน
ก็อยากได้โทรศัพท์เนาะ
ชื่อ Oppo แต่
อืม
A เอสิบแปด ตัวนี้นะตัวของข้อยนี่ เอ เจ็ดแปด
เออเออเออแตกต่างกันอยู่
โอ้สนุกคนมารีวิวโทรศัพท์เพิ่นบ่
แม่น
โอ้ยได้ไอ
รีวิวโปรโมทได้โปรโมท
ข้อยจะได้
ป้าผู้ทางในผู้เนาะ iPhone ผู้เนาะ
โอ
ก็ข่อยก็เบิ่ง้ซื่อดอกพอตาถึงหากะสิมีบ้าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เนาะ <laughs>
ซื้อเหอะเนาะ
ชื่อโทรศัพท์ไปซะเมยโทรศัพท์ซะเมยอันเดียวเด้
เออ
ของสนุกก็ได้เด้อสีทอง
ราคาเออราคาเท่าใดก็ได้แต่ว่า
เจ้าต้องหาคู่หาคิงได้สะแนวนั้นนะ
แม่น ก็คือว่าแล้วเขาว่าเขาว่าตัวได้ก็ได้แต่บ่เคยถามก่อนเด้อเพิ่นมีราคาเท่าใดบ่เคย
สาระน้อยข้อยจะได้ตัวสามตาสีทอง
โอ้เตอก็ยอมได้สามตาสีทองนะผู้ อยู่ทางในผู้
มือซองก็ได้ มือซองก็ได้สนุกนะเพราะว่าตอนนี้แบตเชิมแมน
บ่ <laughs> เจ้าบอกผู้บ่าวเจ้าเด้อเจ้าหาผู้บ่าวเด้อ
ตั้งเป็นไหม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เอาแล้วละบ่นะบ่เตอใส่บัดนี้นะ
ไปกินหมูกระทะต่อกันบัดนี้
มียังแน่กดเบิ่งอยู่ใน
มาเบิ่งยังนี่เด้เฮายังเห็น
บ่
ครบเบิดบ่น้องล่ะอุปกรณ์ สายชาร์จแบต มีหยังแหน่
ใครบังเลยใครบังเลย
ใครเบิ่งเลยใครเบิ่งเลย
ผมไม่แก้
ใครเบิ่งมียังมีเบิ่งดูคำน่ะ
ดูหาน้องมีป่ะฮะ
เบิ่งน้อง
อยากรุ่นเนาะอยากรุ่นเนาะ
รุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่งมียังใครเบิ่งดูหา
ใครดูหา
แกออก
ใส่
เราเป็น แกออก เอ๊บ
อ้าวสั้นเด้อมือเด้อ
น้องสั้นแม่น
<laughs>
สั้นแล้วน้อง
แกออก จ้าเอเอ้า
เอ้า
สั้นหนึ่งสั้นหนึ่ง
ไอ้อีกสั้นหนึ่ง ไอ้มีบอกหรือบ่มีอันนี้คือแบบแท้
นี่ช่วงเบาแท้น้อง
อ้า
เอ้ามีแต่กล่องบัดนี้
วโทรศัพท์บ่มีมา
แม่นผู้พี่บ่มีทง
เห็นว่าเบิ่งดูในทองเขียวน่ะ
คนมีทงเยอะ
<laughs>
น้องว่านี่
แม่นบ่มีบ่ในทองเขียวนะ
ฮะมีว่าอะไร
ได้ไรเห็นน้อง
อ้าวทองเขียวกับบ่มี
ตกใจแล้วบัดนี้น้องตกใจเฮ็ด
ตกใจเด้อบัดนี้
เซ็ต
ได้บาดนี้เอ้า
<laughs> หาโทรศัพท์บ่เจอเนาะ
เกี่ยวกับบ่มีอยู่กับกัน
โทรศัพท์บ่เห็นบัดนี้
เฮ็ดได้บาดนี้
ใช้โทรศัพท์น้องหลานนะ
เอ้าบัดนี้
บ่เห็นน้องว่ะ
ก็ได้เล่นอยู่ในนั้นน่ะมันจะสั่นของเสมอน่ะ
อ๋อของเสมยเจ้านี่
โอ้ยชื่อเจ้ากันเนาะนี่
ไอ้น้อง
นี่นะอยู่ในห้างนี่ข่อยชื่อ
โอ้ยยังเอื้อยมันพ้นเพิ่นเอื้อยยังตั้ง
เห็นเลย
ฮะ
อยู่
บ่เห็นเลยเรา
มีโทรศัพท์บัดนี้เนาะเอ๊ะได้แต่กล้อง
มีโทรศัพท์เช็ดได้ไหนเด้บาดนี้เนาะ
ได้แต่กล้องกับส่งบัดนี้
ว้าวุ่นเลย ขออนุญาตเด้อ
คือทาง
เห็นได้ไหม
เพิ่นยังอัปเดตให้อยู่เนาะ
คือได้ถุงก้อนโทรศัพท์นี่เนาะ
ยังอัปเดตเครื่องอยู่
ว้าวุ่นเลยทีนี้
อันนี้ก็ได้จะถูก
ก็ต้องต้องใจน้องหลาพุ่นแหละว่าทางงานท่าเพิ่นตั้ง
เพื่อทางเช้านี้
โอ้พี่โทรศัพท์อยู่พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอัปเดตเครื่องให้อยู่เนาะ เพิ่นได้เอาเอาของแถมให้ก่อน ของแถมก็มีเด้อนี่
บ่ได้มีเงินฮอดหมื่นซะ
ในโทษเนาะ
มือหน้าก่อนซะ
<laughs>
ยังตั้งเฟซตั้งไลน์อ่าใส่หมอกใส่เมลให้อยู่
บอกเพิ่นนะบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะเพชรนะภาษาแล้ว
ยังบ่ทันเบิ่งเลย
จุบ่เฟซน่ะเฮาไปตั้งเอาเองเฟซมีแต่เพิ่นโหลดมาให้ซื่อๆเอาไปสมัครเอาเองดอกเฟซเป็นเฟซเป็นไลน์เฮาต้องสมัครเอาเองเพียงแต่เพิ่นอยากใส่เมลใส่หยังเฮานั่นพอ
บอกมาแม่
ทางบ่าวศิระสิตั้งให้บ่
น้องเพิ่นยังโอ้รับสมัครคิดว่าค่าบ่แพงดอก
คือว่าห้างบริการให้
<laughs>
ราคาบ่แพง
กับมันทราบว่ามือนั้นแหละว่าบ่ได้
น้องเพิ่นเป็นคนง่ายๆเท่าใดก็ได้เห็นว่าเนาะ
เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะ
โดย
โอเคเสมอโอเคเนาะ
เนาะ
เฮาก็ซื้อให้ตามงบเพิ่นวางมาให้
โดยโดย
อ่าว่า
เลย
เสร็จ
เพิ่นวางงบไว้ให้สามพันห้าเนาะ
ถ้ารอ ซื้อให้ถ้ารอกับแม่ก็จักยามใดเนาะน้องหล่ะเนาะยามบ่ได้ปีนี้นะ
ถ้ามากก็โดนแล้วแม่นบ่มันคือน้องออกมามานี่สามมื้อได้บ่
ประมาณสองมื้อหรือสิสามมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้มื้อ มื้อที่สามบ่มื้อนี้สามมื้อเนาะก็มีใจน้องเพิ่นแต่ว่าแต่ว่าน้องนี่ได้โทรศัพท์แล้วสมัครไปสมัคร LINE นี่น้องสิแจกบ่แจกแม่นบ่บ่แจกเพราะเป็นหยังจังว่าบ่แจก
แบบว่าแบบเรียนงานที่ตั้งได้พี่เราก็แจกเนาะ
เออ
แม่บ่แจก
หรือว่าแจกให้อ้ายเพิ่นคนเดียวบ่
บ่เชิญเขาได้บ่บ่ได้แล้วซ่าดว่า
หรือว่าเนาะ หรือว่าน้องหล่าย้านคนที่คนซื้อโทรศัพท์ให้เสียใจบ่แสดงว่าน้องคนนี้ฮักจริงหืวังแต่งเนาะ
อ ม
ทางน้องเนาะเพิ่นก็โทรมาเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าคือก็คือที่บ่แจกย้อนหยังก็คือแบบว่าทางน้องเพิ่นอยากปักหลักเนาะ
โดย
รถคุยกับอ้ายคนนี้
เพราะว่าอ้ายเพิ่นซื้อให้แล้วเนาะ
คนเดียวก่อน อ่าบ่อยากให้เพิ่นเสียใจเนาะ
อืม
บ่อยากให้เพิ่นเสียใจหมายความว่าน้องนี่อยาก
อ้ายเพิ่น
เจอฮักแท้แล้วล่ะเนาะทุกคนเนาะ
ศึกษาอยากคุยกับเพิ่นซะก่อน
คือทางน้องเพิ่นนี่ตั้งเฟซตั้ง LINE แล้วก็คือบ่แจกให้
เพิ่นอยากถามจักนอกจักข้างนอก
เอฟ ซี ท่านอื่นเนาะก็คือสิให้แต่อ้ายที่เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้เพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้ทางอ้ายเพิ่นเสียใจเพิ่นว่าคือทางน้องนี่ก็ป๊าด
ง่ายๆคือทางอ้ายเพิ่นก็ นั่น
หมดโอกาส
ถือว่าใจเนาะ
เพราะว่า
ทางอ้ายเพิ่นใจมาทางน้องเพิ่นก็ใจ
ไปมีหยัง
เฟซไลน์สิบ่ได้แจกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กลับเนาะ อ่า
แม่นอยู่
เพิ่นก็สิให้แต่ผู้ที่เพิ่นซื้อโทรศัพท์
หนุ่มๆคนใดอัน ไว้นี่แม่นหนุ่มๆคนใดได้คุยก่อนเนาะ
หนุ่มคนอื่นก็คือ อ่า หาสาวคนอื่นเนาะบัดนี้คือสำหรับน้องแก้วนี่ก็คือสิมีคนจองแล้วล่ะเนาะโดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางสาวน้อยก็พาน้องมาซื้อโทรศัพท์อ่าและตามที่ว่าทางอ้ายเพิ่นเนาะอยู่สหรัฐอเมริกาพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็เลยติดต่อมาหาสาวหล้าน้อยให้พาทางน้องแก้วนี่มาซื้อโทรศัพท์เพราะว่าทางน้องแก้วนี่บ่เคยเนาะบ่เคยดิ้นโทรศัพท์หรือว่าบ่เคยมีโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยการติดต่อกันการคุยกันมันก็ยากเนาะทางอ้ายเพิ่นก็เลยตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ให้เลยในงบ สามพันห้าร้อย เนาะอ่าสำหรับเรายังบ่ทันคุยกันก็เอางบส่ำนี้ไปก่อนเพิ่นว่าอ่ะ ก็คือทางสาวหล้าน้อยก็ได้ทำภารกิจก็เกือบสำเร็จแล้ว ตอนนี้ซื้อโทรศัพท์ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะถ้าแต่เพิ่นลงทะเบียนซิมให้แล้วก็อัปเดตโทรศัพท์ให้นิดๆหน่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิพาน้องไปซื้อกุ้งให้ทางแม่เพิ่นจำนวนหนึ่งโลซื้อกุ้งแล้วก็สิพาน้องเพิ่นไปกินหมูกระทะก่อนเนาะก่อนสิพาน้องเพิ่นไปส่งอยู่บ้านอยู่เรือนพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนั้นเนาะขอให้ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนร่ำรวยเงินทองเด้อโดยก็โอเคไว้พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี